ทีนี้เนี่ยการอบรมของปีนี้เนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็ว่านะเป็นโพยงานนะเป็นโพยงานและความรู้สึกของอาจารย์เองด้วยแหละนะ ที่บอกว่าการสอนของอาจารย์จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน หลังจากที่ได้คุยอะไรกับพวกเรานะคะเยอะแยะข้อมูลนู่นนั่นนี่อะไรแต่อะไรเยอะแยะอาจารย์ว่า มันถึงเวลาแล้วที่อาจารย์ต้องกลับมา จับปลาทีละตัวอีกการที่อาจารย์นะคะดูอะไรต่ออะไรเนี่ยข้อมูลอะไรต่ออะไรเนี่ยยิ่งเยอะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะมันมันเยอะมากซะจนไม่รู้จะเยอะอะไรนะเรื่องการตื่นรู้สารพัดสารเพนะคะ แล้วเต็มไปหมดเลยแล้วข้อมูลบางทีก็ขัดแย้งกันมั่งแล้วก็จริงกันมั่งไม่จริงมั่งอาจารย์ก็เลยเห็นว่ามันไม่ได้แล้วนะคุณ คุณจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องพึ่งตัวเองให้ได้อะ คุณต้องพึ่งตัวเองให้ได้การพึ่งตัวเองเนี่ยอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยคือการที่คุณนะคะจะต้องเห็นสภาวะของความว่างเห็นสภาวะของนิพพานในตัวเอง เพราะว่าปัญหาทุกเรื่องนะคะมันจะต้องมาจบ มาคลายตัวหายไปในสภาวะของความว่างเท่านั้นนะแต่ละคนที่มาก็บอกว่าอ้าวทุกคนนะคะเรากำลังถูกคุมเรากำลังหลงทางเรารับข้อมูลพวกนี้มาผิดฉะนั้นเราจะทำยังไงเราต้องทำสมาธิอยู่กับความว่างแบบเงียบๆแล้วก็จบ โอ้โหแล้วสมาธิเนี่ยหลับตาเข้าไปมีแต่อะไรล่ะ มีแต่เจอรี่เต็มหัวแล้วคุณจะเดินต่อยังไงอ่ะ คุณต้องเข้าใจเนี่ยตรงนี้ ฉะนั้น จากจุดนั้นแหละอาจารย์บอกว่าโอ้โหมันไม่ได้แล้วนะ คนจะยิ่งหลงทางกันไปกันใหญ่เลยเจอรี่ใส่นี่มันโอ้โหมันมันยิ่งร้ายกาจนะโดยเฉพาะคนที่อยู่แนวหน้าเนี่ยทางด้านทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยที่คิดว่าตัวเองนะคะรู้นั่นรู้นี่อะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วส่วนมากรู้แล้วก็คิดว่าฉันถูกเธอผิด ฉันถูกเธอผิด อันนั้นไม่ใช่นั้นเธอถูกหลอกฉันนะต้องฟังฉันน่ะทั้งนั้นเลยเนี่ยมันส่วนมากมันเป็นอย่างนี้อ่ะทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วแล้วคุณจะฟังใครอ่ะสงครามทางด้านจิตวิญญาณสงครามของความเชื่อ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ประเดี๋ยวประดาวตรงนี้อันนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่เป็นนับพันปีแล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังสู้รบตบมือกันเนี่ยอยู่ในเรื่องของเนี่ยความเชื่อว่าจะเชื่อใครดีไปไหนไปซ้ายไปขวาไปบนไปล่างไปนู่นไปนี่ เราไม่มีทางรู้เลย ตรงนี้แหละอาจารย์เนี่ยนะคะจึงมาสรุปว่า สิ่งที่อาจารย์จะต้องช่วยคน คือช่วยให้เขาเนี่ยสามารถมีที่พึ่งได้อย่างแท้จริง แล้วที่พึ่งอันนั้น เราก็ยังต้องกลับมาสู่พระพุทธเจ้าอีก ที่บอกว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังศูนย์อย่างเนี่ยสามประโยคนี้เท่านั้นเอง ตีให้แตกว่านิพพานเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยได้อย่างไร เป็นศูนย์เนี่ยไอ้สภาวะศูนย์อย่างว่างๆตรงนั้นน่ะคืออะไรเป็นยังไง แล้วก็ ติ๊กให้กับตัวเองได้เนี่ยนะให้รู้ว่าเนี่ยเนี่ยคือความสงบเนี่ยอย่างยิ่งตรงนี้เนี่ยคือสภาวะนิพพาน แล้วก็หยุดดิ้นหยุดรนหยุดแสวงหาหยุดสงสัยหยุดหยุดทุกอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณเจอสภาวะ ที่เป็นสัจธรรมสูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วอะสัจธรรมอันนั้นเนี่ยจะเป็นความรู้เบ็ดเสร็จในตัวมันเอง เพราะมันไม่มีคุณไม่มีฉันไม่มีเธอไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีพวกนั้นพวกนี้ไม่มี คือทุกอย่างมันหายหมดในความว่างอันนั้น เข้าใจไหมแล้วในสภาวะนั้นเนี่ยคนที่เข้าถึงแล้วน่ะจึงจะรู้ว่าใช่ จึงจะรู้ว่าใช่ถ้าได้โสดาบันแล้วก็โอ้โหพอใจละกับการเป็นโสดาบันเนี่ยในชาตินี้มันจะเป็นบริบทอย่างนี้ นิพพานจะไม่ค่อยกล้าแตะมันมันยากมันก็คงยังยากแต่ถ้าได้โสดาบันเนี่ยก็บุญละ จะได้อย่างน้อยเจ็ดชาติไม่ต้องกลับมาเกิดอันนี้ก็คือกลุ่มคนที่ ยังไม่ได้เห็นนิพพานจริง คือจะไม่กล้าอาจเอื้อม นะคะจะไม่กล้าอาจเอื้อมแล้วก็จะอยู่กับข้อธรรมข้อธรรมนู้นนั่นนี่อะไรต่ออะไรเนี่ยจะยกข้อธรรมเนี่ยบ่อยนะคะในขณะที่กลุ่มคนที่รู้จักนิพพานละ กลุ่มคนที่รู้จักนิพพานละจะไม่พูดถึง พระอริยเจ้าสี่ระดับเลย จะไม่บอกว่าตัวเองเป็นอรหันต์เนี่ยด้วยซ้ำ เห็นนิพพานจริงๆเขาจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรมันบอกมีไกด์มัน nothing จริงๆฉะนั้นจะไม่มีคำว่าอรหันต์เนี่ยหลุดออกมาแต่จะพูดนิพพาน จะพูดถึงสภาวะนิพพานยังเป็นตุเป็นตะเลย แต่แม้พูดไปก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอรหันต์แต่อย่ามาบอกนะว่า คือจะไม่จะไม่มาอวดว่าตัวเองเป็นอรหันต์อย่างนี้คือคือมันหมด มันไม่มีอะไรที่จะให้อวด และคนกลุ่มนี้นี่แหละที่จะสามารถกลับมานะคะอยู่ใน Marketplace เนี่ยจะไปตลาดจะไปงานนู่นงานนี่จะมีครอบครัวมีลูกจะอะไรจะอะไรเขาจะใช้ชีวิตที่มัน ปกติมากเลยตามตามที่ชาวโลกคิดว่าปกตินะแต่ข้างในของเขาเนี่ยเขามีความเป็นปกติแบบปกติของนิพพาน นะคะในอีกระนาบหนึ่งแต่ข้างนอกเขาก็เล่นเกมไปไงนิโรธคือผลละ ผลคือสภาวะนิพพาน สภาวะนิพพานเป็นอย่างนี้เพราะการตรัสรู้ของท่านไงคือก่อนหน้านั้นท่านก็คือเหมือนกับเด็กชายคนนี้เนี่ยที่เที่ยวหาหาวัวแล้วก็มาเทมวัวอะไรแต่อะไรเนี่ยปทีนี้หัวขึ้นมาท่านตรัสรู้โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้เองนิพพานเป็นอย่างนี้เองอ่ะพอรู้ละสี่สิบเก้าวันที่ที่ขยาเขาเรียกว่าเสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์เจ็ดวันตรงนั้นเจ็ดวันตรงนี้เจ็ดวันตรงนู้นเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวัน ตรงนั้นน่ะเป็นการที่จะแอบสอบ สภาวะของพระนิพพาน ที่จะทำความเคยชินกับสภาวะใหม่ ของอิสรภาพใหม่เพราะก่อนหน้านั้นเป็นอย่างนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ตุ้ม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 เนี่ยลิงอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้พอเกิดสภาวะหลุดพ้น พอเนี่ยหลุดพ้นละโอ้ว้าวอืมนี่คืออิสรภาพที่แท้จริงอันนี้ใหม่ พอสภาวะใหม่อันนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาแอบสอบ ใช้เวลาอยู่กับมันใช้เวลาที่จะชินกับมันเนี่ยฉะนั้นนิโรธมาก่อน มรรคเพราะว่าท่านรู้สภาวะ พอรู้สภาวะนิพพานแล้วโอเคนี่คือวิธีการที่จะวางให้กับพุทธสาวกเนี่ยเดินตาม ที่นี่